ซื้อดอกไม้นะคะ เตรียมงาน แต่นี้วันนี้ก็ซื้อเยอะแล้วนะเนี่ย นะ ไปร้อยกันนะ เดี๋ยวต้องใส่ผัก ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณยายค่ะ
เฮงๆรวยๆล่ะ
อ่ะสาธุคุณยายนะคะ ร่วมบุญถวายด้วยนะคะ สาธุค่ะ ไหมคะ มาช่วยคุณยายแบกดอกไม้ใช่ไหมคะ มีทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งเลยใช่ไหมคะ ไปตกแต่งนะคะ ขนเต็มเลย โอ้ยซื้อดอกไม้เต็มคันเลยค่ะ ไหวไหมคะ <laughs> รู้ไหมคะ <laughs> กล้วยไม้เต็มเลยเนี่ย ดานะคะ สองคนนี้สบายเลยนะคะ ไม่ได้ไปเดิน เห็นไหมดอกไม้ล้นหัวเลยเห็นไหม ใช่ไหม ช่วยกันร้อยด้วยนะคะ เตรียมตัวร้อยค่ะ เท่าไหร่ลูก ทำอะไร
20 บาทนะ ขอตังค์ไปซื้อรองเท้าหน่อยเถอะ
ฮะ
ขอตังค์ไปซื้อรองเท้าเลยเถอะนะ
รองเท้าอะไรลูก รองเท้าอะไร
รองเท้าใส่เล่นนะนะ
เหรอ
ช่วยหน่อยเถอะนะได้ไหมอะจริงๆนะ
รองเท้าคู่เท่าไหร่20 บาทพอปะ20 บาท อ่ะให้50เลย
เอากี่ดอกคะ
ให้หนูเลยปะไปเขียวแล้วลูกป้าลูก บ๊ายบาย ได้ทำบุญนะคะ สาธุนะคะ สาธุไหมลูก กล้ามาขายดอกไม้แบบเขาไหม ไม่กล้า กล้าไหม